ทางด้านของท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคครับท่านเปิดเผยว่าเรื่องของโควิด สิบเก้า ตอนนี้มีแนวโน้มที่ดีขึ้นมากๆถ้าเทียบกับช่วงสัปดาห์ก่อนโดยผู้ป่วยนั้นลดลงจำนวนเนี่ยลดมากกว่าครึ่งในเรื่องของเอ่อผู้เสียชีวิตเนี่ยที่เคยมีเฉลี่ย แปด รายต่อวันก็ลดลงส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่ม หกศูนย์แปด โดยปัจจัยที่สำคัญคือไม่ได้รับวัคซีนครับหรือว่าได้รับวัคซีนไม่ครบตามเข็มที่กำหนดก็คือรับไปนานเกิน สี่ เดือนแล้วล่ะ
ครับ
แล้วก็ไม่กลับมากระตุ้นนะครับก็มีการเน้นย้ำกันนะครับว่าใครก็ตามแต่ที่ยังไม่ครบ สี่ เข็มหรือว่าได้รับเข็มล่าสุดไปแล้วนานเกิน สี่ เดือนให้มารับเข็มกระตุ้นได้นะครับก็ฟรีแล้วก็มีให้เลือกทุกยี่ห้อทุกเทคโนโลยีอยากจะฉีดอะไรมีทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็มีการจัดเตรียมแอสตราเซเนกาด้วยก็ค่อนข้างเยอะนะครับไว้ให้บริการจึงสามารถติดต่อไปได้นะครับหากมีความประสงค์อยากรับวัคซีนก็ติดต่อหน่วยงานสาธารณสุขใกล้บ้านนะครับหรือว่าสอบถามข้อมูลไปได้นะครับที่กรมควบคุมโรคโทรศัพท์
ครับ
หนึ่งสี่สองสอง นะครับ นี่แล้ววัคซีนยังจำเป็นจริงๆนะฮะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่พื้นฐานนะบางคนบอกว่าไม่เคยติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาก่อนเลยเนี่ยก็ต้องยิ่งต้องฉีดวัคซีนนะครับเพราะว่าไม่มีภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติหรือใครที่ติดเชื้อแล้วครั้งที่แล้วโชคดีที่ไม่ป่วยหนักไม่เสียชีวิต
ใช่ อืม
ก็ยิ่งต้องจำเป็นละที่ต้องฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นนะครับ
ครับก็คือเรียกว่าอย่ามองข้ามความปลอดภัย
ฮะ
วัคซีนยังจำเป็น แล้วก็ฉีดฟรี
ครับ ฮะ
ฉีดได้สะดวกด้วย
แล้วก็ซิบนิดหนึ่งนะว่าวัคซีนเจนปัจจุบันเนี่ยมันป้องกันเชื้อไวรัสที่กลายพันธุ์ในปัจจุบันนี้ได้
ครับ
ในอนาคตเราไม่รู้นะว่ามันจะกลายพันธุ์ไปถึงไหนแล้ววัคซีนปัจจุบันเนี่ยจะป้องกันได้หรือเปล่า
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นฉีดเพื่อป้องกันเชื้อตัวปัจจุบันนี้ก่อน
โอ้
อ่า
อันเนี้ยสำคัญนะ คือมันมีข้อมูลยืนยันมาชัดเจนแล้วว่าการฉีดวัคซีนนั้นช่วยลดการเจ็บป่วยหนัก
ฮะ ใช่
และลดการเสียชีวิตรวมถึงลดอัตราการติดเชื้อได้อย่างชัดเจน
ครับ ฮะ
อันนี้มีผลยืนยันชัดเจน เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามวัคซีนนะ
ครับ
ไปฉีดกระตุ้นตามรอบที่กำหนดนะครับ